สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็มาอยู่ที่คอนโด ตอนนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผักชีนะคะ ลองเพาะเมล็ดผักชีนะคะ นี่ผักชีนี่ก็แช่น้ำแล้วนะคะ ใช้น้ำอุ่นแช่ไว้ค่ะ เตรียมเพาะปลูกลงตะกร้านะคะ เมล็ดผักชีนี่ก็ทำได้หลายรูปแบบนะคะ บางคนก็ปลูกเป็นเมล็ดเลย บางคนก็เอาเมล็ดไปทุบค่ะ ปลูกใส่ตะกร้าแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ จะลองดูนะคะว่ามันขึ้นหรือเปล่า คลิปนี้ก็จะไม่ได้เน้นว่าอะไรสักอย่างนะคะ ก็คือว่าจะเป็นลักษณะว่า มากรุงเทพรอบนี้มาทำอะไรบ้างนะคะ
อย่างเราคือการลองทำนะคะ ตอนนี้ก็เอามะเขือเทศมาแบบห้อยหัวนะคะ
ก็จะเอาสิ่งที่เราไปปลูกจากที่
แล้วข้างบนนี่เราก็ใช้
ต่างจังหวัดมาใช้ที่กรุงเทพนะคะ
ต้นกวางตุ้งค่ะที่ทานเหลือใช้นะคะมาปัก
ตอนนี้ก็ลองดูขั้นตอนแรกคือ
ตรง
เมล็ดผักชีค่ะ
นี่คือผักกาดขาวนะคะ
เอามาปลูกแบบแช่น้ำดูว่ามันจะขึ้นไหมนะคะ
มีแช่น้ำไว้ค่ะพ่อปลูกถั่วงอกใบ
เมล็ดผักชีนี่ก็เอาไป
งอก
โหระพาค่ะ
ตอนนี้ก็
แช่น้ำ
ลองมาแช่น้ำ
ประมาณ
ก่อน
ดูค่ะกับยอด
เท่าที่อนุสี
นะคะลองแช่
โหระพานะคะ
แล้วนะคะ
น้ำอุ่นสัก
เขาบอกว่า ถ้าแช่น้ำไว้แล้ว
ก็สวยมากเลยนะคะ
2-3 ชั่วโมงหรือว่าสัก
รากมันจะงอกขึ้นนะคะ เราสามารถปลูกได้ก็จะลอง
วันหนึ่งก็แล้วแต่
ตอนนี้
ทำดู
นะคะ
ก็คงจะ
นะคะก็ออกไว้แช่ตู้เย็นแล้วก็มาทำอาหารทานนะคะ
ลองดู
นี่ก็เป็นโหระพาจะทำเป็นเมนูอาหารให้ดูนะคะว่า
แล้วก็เอาทิชชู่ ผ้าเอาคลุมไว้ค่ะ
เอามาทำอะไรได้บ้าง
มาแช่น้ำนะคะ
ให้น้ำ
ตอนนี้ก็มาดูถั่วงอก
ปริ่มหน่อยนะคะ
ถั่วงอกในคอนโดค่ะ
เราค่ะ ถั่วงอก
แล้วก็มาดูแก้วค่ะ
ขึ้น งา
น่าดู
ตอนนี้
มมาก
มากที่ปลูกไว้นะ
จะปลูกขึ้นแล้วนะ
เลย
คะ
คะ
ทานได้แล้วแบ่ง
ที่เป็นพลาสติกทั้ง
ประมาณให้เพื่อนบ้าน
ให้เพื่อนบ้านได้
หลาย
นะคะ
ด้วยโอเคค่ะก็ยังอยู่ได้นะคะ
กล่องใส่ไข่ที่ซื้อมานะคะ แล้วก็
แต่ก็งอกบ้างแล้ว
แก้วเปล่า แก้วกาแฟ เราก็มาใช้ประโยชน์ได้นะคะเก็บ
สวยมากเลยค่ะตอนนี้
เป็นการทดลองค่ะทำ
ไว้ค่ะ
น่าทานมาก
อะไรเราก็ทดลองนะคะเราก็มาทดลองใช้ที่กรุงเทพดูนะคะ
คิดถึงเมนูอาหารปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะพื้นที่น้อยก็จะทำยังไงได้ นี่มะเขือเทศสดนะคะเอามาวางไว้ออกมาเป็นยอดหลายยอดเลยค่ะหลายต้นเลยยอดมันออก
กล่องพลาสติกใส่ไข่นี่เอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกผักได้นะคะ
ดินเตรียมไว้ค่ะเอาไว้เพาะ
ผักที่ไม่ต้องใช้ดินเยอะ
ใส่เมล็ดผักชีค่ะ ถั่วงอกเราออกมาแล้วค่ะเตรียมตัวเอามาทานได้แล้วค่ะ
ก็ไปซื้อดินมาแล้วนะคะ เตรียม เปลือกไข่รองไว้นะคะ มาดูก้นก่อนนะคะ ก้นแก้ว
สวยมากเลย
ก้นแก้วนี่ก
ถั่วงอ็กที่ใช้น้ำอย่างเดียวนะคะ
เราจะทำให้เป็น แตกเป็นรอยหน่อยนะคะ ให้น้ำระบายนิดนึง ก็ลองเทดินก็เริ่มใส่ถุงด้วยค่ะ
นะคะ
ถุงกาแฟเราก็ได้ถุงกาแฟมาก็มาใส่ดินนะคะ
เตรียมทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ วันนี้จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ที่ต้องใช้ถุงด้วยก็เพราะว่าบางทีเราจะไปเจอต้นไม้ที่ต้องใช้รากเยอะ
ใช้ไก่ย่างนะคะไก่ย่างห้าดาว
ต้องใช้ดินเยอะ เราก็จะได้
ก็เตรียมผักค่ะผักชีต้นหอมขึ้นช่าย
ใช้ถุงเพิ่มดินเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้ก็คือมีที่ขึ้นแล้วก็คือมี
เตรียมไก่ย่างค่ะ ลงมาเลยค่ะต้มน้ำซุปนะคะ
ตัวมะเขือเทศ ซึ่งเอาใช้มะเขือเทศสดๆนะคะ
ซุปก็จะเป็นรากผักชีนะคะใส่ลงไปนะคะ
เอาเม็ดสดๆเหยียบดินแล้วก็ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็น ผักที่เหลือใช้จากการทานนะคะ แล้วก็มาปลูกค่ะ ส่วนหอมแดงนี่มันงอกในตู้เย็นเลยนะคะ งอกในตู้เย็นเลยก็เอามาปลูกค่ะ เตรียมดินไว้นะคะ ไว้เพาะค่ะ นี่ลองทดลองหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนี่แช่มาวันเลยนะคะ โดยใช้น้ำอุ่นนะคะ ก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้เลย คล้ายๆจะงอกมาแล้วค่ะ นี่วันหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วเราก็ไปใส่ตะกร้าไว้ค่ะ ไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะ แล้วก็ลองเพาะในแก้วด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมกล่องพลาสติกกล่องใหญ่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ไปในนี้ แล้วก็เราก็คลุมค่ะ คลุมเก็บไว้ นี่วันต่อมาแล้วนะคะ งอกได้เยอะแล้วค่ะ นี่คือวันที่2ค่ะ วันที่3แล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ งอกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ